ยอดกล้า พ.วิเศษยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ20 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เพชรยินดีครับ
ออกมาอยู่เพชรยินดี มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกันในค่าย
ก็คือเป็นค่ายช่วยๆกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
53กว่าๆครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับฤทธิเดช
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลยไฟต์แรก
ไม่เคยครับ ไปแล้ว
ได้ศึกษาเทคนิคการต่อยเข้ามาปะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือเหมือนกันครับซ้ายเหมือนกันครับ
แล้ว ออกซ้ายชนซ้ายเลยวันนี้ แล้วเราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็เบียดเบียดเดินเบียดครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ค่อยๆไปครับ
อย่างถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักนี่จะมาเกินประมาณเท่าไหร่ คิดว่า
มันครึ่งปอนด์ได้ครับ
ก็คือมาแบบคุมๆมาเลยเนาะ แล้วเรา ต่อยมวยไฟต์ล่าสุดที่นี่วันนั้น
ครับผม
ก่อนปิดโควิดเนาะ
ครับ
วันนั้นเจอใคร
โฟวิวครับ
เป็นไง
ก็ชนะน็อกยก5ครับ
ชนะน็อกโควิดยก5วันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 112ครับ
แล้ววันนี้
110ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เพราะบางทีก็บอกแล้วว่ามาเกินประมาณ 0.5 แค่นั้นเองคือไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะ
ครับผม ครับผม
ร่างกาย 100% เต็มที่
100%ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
<laughs> เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ให้พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย